ห่วย คุณยักษ์
ครับ
ขายเสื้อผ้าน้ำบ่ดูนี่
บ่คงตกนะ
โอ้ฝนตก ว่ามันสิขายเสื้อผ้ามือสองขายเสื้อผ้าเก่าของออกไปให้เด็กน้อยสนดอก <laughs> เลิกโรงเรียนแล้ว
เลิกโรงเรียนแล้ว
เลิกโรงเรียนแล้วโอ้ปวดหัวน้ำเด็กน้อยบ่
หัวจุ
มึนหยาบเด็กน้อยสมือเนาะ
อืม
สอนยากบอกยาก
บอกยาก
ไปเฮ็ดเขาแน่ตีเขาแน่บ่ได้เด้เขา ฟ้องผู้ปกครองฟ้องพ่อฟ้องแม่เขา
บ่
เออเขาไล่ออกจากครูแล้วสมือมันบ่คือเก่าเด้
อืม
แต่สมัยผมเรียนสิเว้าให้มึงฟัง สมัยผมเรียนนี่ห่วย ครูนี่ ย่านก็พอก็แม่ผมเด้ย่านครูซุมื้อเด็กน้อยมันบ่ย่านเด้ครูเพราะว่าไปแตะเขาตีเขาก็บ่ได้
อืม
เขาสิฟ้อง อืมเขาสิฟ้องเฮามันเป็นจังซั่น เด็กน้อยก็เลยบ่ใครได้หนังสือตัวเลยบ่ย่านครูเห็นครูซ้ำเซียวเนาะอืม เมื่อยหลายบ่
เมียหลายแล้วบ่คืนนี่นอนฝัน บ้าเห็นหมาดำไหม
เห็นหมาดำ เห็นหมาดำ
อืม
มันไหลบ่
อะไร
ห่วยแต่เก่าฝันเห็นหมาดำ มันก็มีทางเดียวเท่านั้นแหล้ว มีแต่ปอบสิแตกความ <laughs> สิแตกว่า
โอ้ มันกินมาจีแตก กินดังก่อนละ
ฝันเห็นหมาดำ
อืม
ห่วย บ่ได้ฝันเห็นเลขได้เลขไหนบ่เดี๋ยวนี้
ได้อยู่เลยล่ะ
ได้บ่เอา ห้าพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่กะ อ่า บอกเพิ่นแหน่ได้ตัวไหนบอกชัดๆรวด
หนึ่งสอง
หนึ่งสองอืมงวดนี้ บอกหนึ่งสอง ปัจที่นี่เดี๋ยวผมสิเว่าให้มึงฟังมือคืนนี่เนี่ยรถคันนี้ อ่า ผมฝันเห็นว่าว่าผมฝัน เห็นสายันวัดลุงนี่ล่ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ มาจอดตรงนี้ละมาจอดไว้นี่ละ อ่า บัดที่นี่ สิบปีมณิศาสตร์สายัน บ่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เทีย ขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็น ฝันเห็นเพิ่นขี่คันนี้ละ อืมอันท้าย ทะเบียนหกห้าตัวว่าหันแต่ว่าคู่ยักฝันได้ อ่าสองหนึ่ง หนึ่งสอง
อืม
ฝันได้หนึ่งสอง อืมฝันได้ เมื่อคืนบอกถึงฝันได้คืนก่อนฝันได้แต่หึง
คืนก่อนนี่ล่ะ
อืมฝันวางได้บอกให้ฟังเนี่ยมันจังได้หนึ่งสองฝันว่าจังไดหันดอก
ฮะ
ฝันว่าจังไดจังไดหนึ่งสอง ฝันว่ามีคนมา
ฟังว่าเพิ่งมาหาบอกเนี่ย
ผู้ใดมาบอก ลักษณะ
ปูแล้ว
มาบอกผมมาบอกเป็นลักษณะใดเป็น เป็นผีหรือเป็นแบบจังไดหรือเป็นเทวดาหรือจังได
เทวดาแล้ว
เป็นคล้ายๆเทวดามาบอก โอ้สรุปแล้ว งวดสิมาวันที่หนึ่งอ่าอ่ากันยายนนี่ แน่นอนเลยว่าหนึ่งสองนี่
แม่น
เอาพี่น้องครับเบื้องคลิปนี้ก็ใส่วิจารณญาณในการชมเด้อพี่น้อง อ่าครูยักษ์เพิ่นบอกเลขหนึ่งสองกะของสิซื้อว่าล่ะคือว่า หาซื้อลอตหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ยเด้อ
บ่ บอกก็ซื้อบนสี่นะ
โอ้หมายถึงว่าถ้าซื้อย่านเลขแปรบ่
อืม
ย่านมันแปร
ดังแต่
ย่านมันบ่ออก
อืม
ก็เลยสิบ่หาซื้อลอตเตอรี่
แม่น
อืมโอ้เอาเดี๋ยวผมก็สิลองซื้อเลขมึงบอกกี่ดอกหนึ่งสองหาลอตเตอรี่จักใบกันสิไปใส่ตัวบ่ที่นี่
ฮะ
สิไปใส่ตัว
ไปหากูสาวแล้วหน่อย
<laughs> สิไปหาผู้สาวห่วยผู้สาวทางใดวะเฮ้ย
สาวเซเว่นนี่ละ
สาวเซเว่นสาวคู่มีคนงามบ่
บ่
<laughs> สาวคู่มีคนงาม
ก็
โอ้โอ้
มีแต่คนขี่อะไร
เออมีแต่คนกี่ไล่เลยสิไปจีบสาวเซเว่น
อืมสาวเซเว่น
โอ้ยให้ไปน้ำในเปียงเนาะ <laughs> ให้ไปน้ำเนี้ยเห็นว่าเลยโอ้สรุปแล้วมื้อนี้เพิ่นเลิกจากโรงเรียนมาพี่น้องอืมเพิ่นเลิกจากโรงเรียนมาแล้วเพิ่นกะมาจมว่าเด็กน้อยมันมึนมันหยาบนี่ละสอนได้ก็คือเก่าอืมให้นี่ไหมให้บ่เป็น
โอ้
บ่บ่อยากให้บ่อยากให้ลูกเขาบ่อืมโอ้สรุปแล้วนี่เสื้อผ้ากะขวางดอกตีบ่ได้เอามาขายดอกตี
แต่กี่ห้านี่ยังละ อืม เจ้าพาเจ้าของนี่ละ
เออ
ของตกเมื่อคืนนี่
ฝนมันตก เออก็เลยมาแขวนไว้นี่
เลยมันแข็งไว้มันแห้ง
ห่วยมันเป็นร้านค้าขายของเนาะมันเป็นร้านค้าขายของ
ร้านค้าที่เฮ็ดไม่อยู่
เออสิเฮ็ดไม่อยู่โอ้ร้านค้าสิเฮ็ดไม่อยู่เขาเจ้ามาเห็นก็สิว่าขายเสื้อผ้ามือสองตี <laughs> โอ้ยบ่แม่นได้อพี่น้องบาดใดอ่ะ
บ่แม่น
เออเอาไป
ไปก็เลย
<laughs> สิไปหาสาวเซเว่นบัดที
ฮะ
เอามั่นใจบ่หนึ่งสองอ่ะ
แม่นมันใจเยอะ
เอา เออเอาพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อคลิปนี้ครูยักษ์บอกเลขหนึ่งสองพันนะ